เอา โอ้ โอ้ยควันแตกไปแล้ว เอา สวัสดีครับต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมทินทบัณฑิตมา พามาดูทีมนี้ฮะอู้ยสู้ยิบตาเลยทำงานหน้าฝนผู้ชม ต้องหาจังหวะให้ดีนะครับ มีโอกาสต้องรีบทำเลย จะรอให้แห้งนี่น่าจะยากอยู่ ช่วงนี้มรสุมเข้ามาค่อนข้างที่จะทีเลย3อะไรเนี่ย อุ้ย 3H 3H 195โอ้ นู่นนู่นนู่น ฟังเสียงฟังเสียง เอาปั่นไปปั่นไปลูกพี่ สูงไป เอา โอ้ โอ้ยควันแตกไปแล้ว เอา มายังไม่ยอมอะ แต่ดีหน่อยครับวิ่งใกล้ เอ้าแมคโครก็จะมาช่วยแล้วครับ มาทีมนี้ช่วยกันดี ไป โอ้เว้ย ไปละ ติดปีกแล้วฮะ โอ้ฝั่งนี้ลื่นผู้ชม ลื่นจัดฮะ แต่ว่าประหลัดยังนั่งเบาะซ้ายอยู่ ยังไม่ลง แหม่ส่งแรงใจแรงเชียร์ไปช่วยแก อุ้ยปัดปัดปัดมันปัดอ่ะ สู้ยิบตาสุดๆเป็นจริงไดบ่เนี่ย แน่นอนแน่นอน 3H ฮะ195ก็โบมันยังกันนี้นะ โอ้มีเสียงเงี้ย ยังไงก็มีโบ ฝนค่อนข้างที่หนักเลยครับน่าจะยุติแล้วฮะจริงๆได้หลายเที่ยวแล้วก่อนที่เราจะเข้ามาครับท่านผู้ชม โอ้ ก็หามาดูอีกหนึ่งสีสันฮะ บรรยากาศครับกับคนทำงาน แมคโครนี่ยังไงก็ลุยได้ครับส่วน10 ล้อ น่าจะต้องจอดแล้วครับ มาแล้ว เอาไงต่อลูกพี่ พี่สู้ผมก็สู้นะ โอ้เว้ย น่าจะ เซโนแล้วฮะ Goodbye <laughs> เอาย รถเปล่ายังลื่นเลยครับไป นู่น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  ไป นี่ครับวิธีการทำงานของคน ชาวบ่อดินครับ ชีวิตจริง เก็บแล้วเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้